วิธีทำแซนด์วิชโบราณน่าทานแบบนี้ทำยังไงไปดูกัน
ก่อนอื่นเรามาทำน้ำสลัดโบราณกันก่อนเลยค่ะ
วิธีทำ เททุกอย่างรวมกันใส่โถปั่นยกเว้นน้ำมัน ก็จะมีน้ำตาลทราย ไข่ไก่ นมข้นหวาน น้ำมะนาว เกลือ ปั่นพอเข้ากัน จากนั้นใส่สีเหลืองไข่ 8-10 หยด และปั่นอีกรอบ ทยอยใส่น้ำมันแบ่งใส่ 3 รอบ เมื่อปั่นเข้ากันแล้ว เทใส่กระทะตั้งไฟอ่อน กวนจนน้ำตาลละลาย ใช้เวลา 5-6 นาที ปิดไฟตั้งพักให้เย็น สูตรนี้จะได้น้ำสลัด 500-600 กรัม จัดเก็บนอกตู้เย็นอยู่ได้ 1 อาทิตย์ ในตู้เย็นอยู่ได้ 1 เดือน
เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นำขนมปัง 4 แผ่น ทาน้ำสลัดให้ทั่วแผ่นทุกแผ่น จากนั้นนำโบโลน่ามาวางบนขนมปัง2แผ่น แล้วมาประกบกัน แล้วนำน้ำสลัดมาทาบางๆบนขนมปัง เสร็จนำไก่หยองหรือหมูหยองมาวางตรงกลางทะแยงมุม ถ้าตัดขนมปังฝั่งไหนให้วางฝั่งนั้นค่ะ หรือใครจะวางให้ทั่วแผ่นก็ได้ จากนั้นก็นำขนมปังมาวางด้านบน แล้วตัด
กึ่งกลางให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยม แล้วนำขนมใส่กล่อง จากนั้นนำขวดน้ำสลัดมาราดลงบนขนมปังแบบนี้ ก็จะได้แซนด์วิชโบราณน่าทานประมาณนี้จ้า
ต่อไปเป็นการตัดวิธีที่ 2 เป็นชิ้นสามเหลี่ยมเล็กๆ เมื่อเราประกอบขนมปังเสร็จแล้ว เราก็ตัดให้ทะแยงมุมทั้งสองด้าน การตัดขนมปังมีดจะต้องคมนะคะ ตัดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็นำใส่กล่อง ราดด้วยน้ำสลัดด้านบนขนม ก็จะได้แซนด์วิชน่าทานประมาณนี้จ้า ต่อไปเป็นการตัดวิธีที่ 3 เป็นชิ้นสามเหลี่ยม เมื่อเราประกอบขนมปังเสร็จ ก็ใช้มีดตัดให้ทะแยงมุม ก็จะได้ขนมปังสามเหลี่ยม เสร็จแล้วนำใส่กล่องแซนด์วิช ราดน้ำสลัดตาม ก็จะได้ขนมปังน่าทานประมาณนี้จ้า สำหรับสูตรและอัตราส่วน ใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ลองไปทำกันดูนะคะ